สนับสนุนโดยสุดๆเพียวผงตัวเดียวโดนตัวเดียวอยู่
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งครับกับรายการรอบรู้ข่าวเกษตรนะครับวันนี้จะพาไปที่อินโดนีเซีย ตอนนี้เนี่ยกำลังมีปัญหาเรื่องการส่งออกหอมแดงไปอินโด ปัญหามันอยู่ที่ว่าเขาเพิ่งออกกฎระเบียบ ห้ามนำเข้าพืชสวนหลายฉบับนะครับจริงๆก็ไม่ได้ห้ามซะ 100% นะฮะแต่ว่าควบคุมอย่างเข้มงวดนะครับซึ่งผักผลไม้สดเดิมเนี่ยที่ให้นำเข้าทุกด่านตอนนี้เนี่ยเหลือเพียงแค่ 4 ด่านจากไทยเข้าไปนะฮะก็จะอยู่ที่เมดานที่เมืองมาคาซาเมืองสุราบายาแล้วก็กรุงจาการ์ตานะครับแน่นอนครับพอลดปริมาณการนำเข้าให้เหลือแค่ 4 ด่านเนี่ยส่งผลกระทบต่อผักผลไม้ของไทยโดยเฉพาะหอมแดงนะฮะเพราะอะไรต้องเป็นหอมแดงก็เพราะว่าบ้านเราเนี่ยเป็นประเทศที่ส่งหอมแดงไปยังตลาดอินโดนีเซียเยอะมากบ้านเราปลูกหอมแดงที่ศรีสะเกษเชียงใหม่เชียงรายลำพูนประมาณ 70,000 ไร่ผลผลิตเกือบ 130,000 ตันนะฮะซึ่งพิกัดของด่านตามเงื่อนไข 4 ด่านที่ผมบอกมาเนี่ยทั้งเมืองมาคาซาสุราบายาจาการ์ตาเมดานเนี่ยมันไกลครับพอมันไกลกว่าเราจะไปถึงมันก็อาจจะเน่าเสียได้เพราะว่าเราไปจากภาคเหนือเราเลยนะฮะท่านอธิบดีกรมวิชาการเกษตรบอกว่าที่ผ่านมาสำนักวิจัยพัฒนาอารักขาพืชได้ดำเนินการสำรวจศัตรูพืชกักกันในพื้นที่ปลูกหอมแดงทั่วประเทศพบว่าไทยไม่มีราเขม่าดำอันเป็นศัตรูพืชที่ทางอินโดนีเซียกำหนดรวมถึงศัตรูพืชกักกันชนิดอื่นด้วยก็เลยยื่นเรื่องนี้ให้อินโดนีเซียรู้แล้วอินโดนีเซียเข้ามาตรวจแล้วนะครับมาประเมินพื้นที่ปลอดศัตรูพืชทั้งหมดเลยตั้งแต่การผลิตในแปลงการคัดแยกบรรจุห้องปฏิบัติการนะฮะแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยพอใจนะครับในระบบการผลิตหอมแดงและการคุมศัตรูพืชของไทยนะฮะก็ขอเอกสารเพิ่มเติมเพื่อนำเข้าที่ประชุมนะครับเพื่อให้รู้ว่าเอาละไทยเนี่ยไม่มีศัตรูพืชกักกันตามข้อกำหนดนะก็จะเร่งผลักดันให้กระทรวงเกษตรของอินโดนีเซียยอมรับหอมแดงของไทยให้ส่งเข้าได้ทุกด่านทั่วประเทศอินโดนีเซียเหมือนเดิมโดยเฉพาะท่าเรือกรุงจาการ์ตาซึ่งเป็นด่านนำเข้าหลักของสินค้าจากไทยนะครับเพราะนั้นมีแนวโน้มที่ดีว่าการเก็บเกี่ยวหอมแดงในปีนี้คาดว่าน่าจะผ่านเข้าอินโดนีเซียอย่างฉลุยแน่นอนครับสวัสดีครับ